ช่วยข้อยแหน่ค่ะซ้อ สีทองข้อยมันสีแปลกแปลกแหมค่ะ บ่รู้ว่ามันไปถูกสารเคมีหรืออิหยัง
หนูไปทำอะไรมาคะลูก
โอ๋ สงสัยเป็นเพราะหนูไปโกกสีผมมา บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันบ่ แต่ว่าสีข้อยคือจั่งสีทองปลอมเลย
จริงๆด้วยสีมันไม่เหมือนทองจริงเลยอะโหเห็นแล้วมันเหมือนแบบทองปลอมสีมันออกม่วงๆนิดนึงด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวซอจะลองเทียบกับงานที่เป็นทองที่เราขายหน้าร้านนะคะ แต่จับแล้วน้ำหนักมันก็ดูได้อยู่นะ โอ้สีมันดูแบบแปลกตาไปมากเหมือนอารมณ์ทองปลอมเลยอะอย่าว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวซอขออนุญาตเอาไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะซ้อ หนูก็บ่รู้คือกันว่าสารเคมีมันสิเฮ็ดให้ทองมันเปลี่ยนบ่จ้า
เฮ้ยแต่มันเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า จริงๆนะ งั้นเราไปล้างชุบแบบเต็มระบบกันค่ะ
อันนี้คือล้างแล้วแล้วแม่นบ่ซ้อ อุ๊ย คือจั่งสร้อยใหม่เลย ราคาค่าบริการจักบาทค่ะ
ค่าบริการก็คิดแค่หลักร้อย ก็ดูตามน้ำหนักของทองนะคะ ถ้าล้างปกติก็แค่ร้อยเดียว ถ้าล้างเต็มระบบก็ สามร้อยถึงแปดร้อย เท่านั้นเอง
อุ๊ย คุ้มอีหลีค่ะ